นี่เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับ นี่ฮะเราเห็นไหมฮะ ไม้ปิดร่องตรงนี้ฮะในจุดนี้คือจุดที่เกิดการทรุดนะครับ โครงสร้างที่เกิดการทรุด ในจุดนี้ที่เกิดการทรุดเนี่ยอันเนื่องมาจากอะไรครับ สวัสดีครับผมอาทิตย์จากโฮมไพครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิว ยี่สิบแปด ครับวันนี้เข้ามาตรวจไซต์งานที่ทำการติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์เป็นไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะครับไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับอ่ะหันไปตรงนี้นี่นะครับเสาเข็มที่เราทำการติดตั้งครับเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนนะครับแบบหนาขนาดมกเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับว่าด้านหลังเนี่ยโครงสร้างข้างในเสาเข็มเป็นยังไงเพราะที่นี่นะครับเลือกเฉพาะพิเศษเลยนะครับที่จะใช้เป็นเสาเข็ม ไอไมโครไพล์ที่เป็นคอนกรีตอัดแรงนะครับอ่ะมาคุยกันจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการเข้ามาสำรวจไซต์งานที่ลูกค้าได้นัดเข้ามาสำรวจนะครับก็คือจะใช้เสาเข็มเป็นไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนที่เป็นตัวคอนกรีตอัดแรงจำนวน สิบสอง ต้นด้วยกันนะครับทำการติดตั้งไปแล้วพอทำการติดตั้งไปเนี่ยคุณลูกค้าดูคุณภาพเสาเข็มแล้วดูการติดตั้งแล้วลูกค้าเพิ่มจำนวนเป็น ยี่สิบเอ็ด ต้นเลย นะครับซึ่งโอ้โหเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเสาเข็มที่ทำการติดตั้งเนี่ยอ่ะอยู่ตรงนี้นะฮะให้เราดูเลยนะครับว่าเสาเข็มที่เราทำการติดตั้งเนี่ยฮะสภาพนี้นะครับเสาเข็มก็จะเรียบเนียนนะครับแล้วก็จะมีประทับตาโลโก้นะฮะอยู่ด้านล่างอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไซต์งานที่เราทำการติดตั้งเนี่ยมีโซนไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอ่ะตามผมมาทางด้านนี้ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงโซนที่เป็นหลังบ้านนะในคลิปที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าในโซนเนี้ยนะครับหันไปทางนู้นเลยเนี่ยจะเป็นหลังคาทั้งหมดเลยที่เราทำการสำรวจไซต์งานกันนะครับแล้วตอนนี้เรารื้อออกไปหมดแล้วเราจะเห็นสภาพโล่งๆแบบนี้เลยไม่มีหลังคาเลยนะครับตรงนี้เดิมเนี่ยเราให้ทำการติดตั้งเสาเข็มจำนวน สิบสอง ต้นด้วยกันก็จะมีโซนด้านข้างตรงนี้ที่ทำการยื่นตรงนี้เป็นโซนซักล้างนะ นะครับที่เห็นนะตัดเสาเข็มไปแล้วนะครับตัดเสาเข็มออกไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ทำครัวนะครับทำครัวทั้งหมดเลยตรงนี้จะใช้การตอกเสาเข็มโดยใช้การแยกโครงสร้างก็คือตอกทั้งซ้ายทั้งขวาสังเกตนะฮะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เป็นคู่เลยนะครับตรงนี้นะครับสอง สี่ หก แปด สิบไปถึงโน่นเลยนะครับเราก็จะเห็นประมาณนี้ตรงนี้เอาไว้ต่อเติมครัวนะครับมีโครงหลังคาถามว่าเสาเข็มไอรับหนักได้กี่ตันถ้าเป็น ไอ สิบแปด หน้าตัดเต็มเนี่ยต้องต้องเน้นนะครับว่าหน้าว่าว่าเป็นหน้าตัดเต็มขนาดมกเนี่ยตรงนี้จะรับหนักได้สิบห้าตันต่อต้นนะครับตามรายการคำนวณตามรายการคำนวณที่เราทำการรับประกันนะครับอ่ะผมเห็นด้านหลังอีกนิดนึงเดี๋ยวตามผมมานิดนึง อันนี้เป็นบ้านเพื่อนอู้ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับนี่ฮะเราเห็นไหมฮะไม้ติดร่องตรงนี้ฮะในจุดนี้คือจุดที่เกิดการทรุดนะครับโครงสร้างที่เกิดการทรุดในจุดนี้ที่เกิดการทรุดเนี่ยอันนี้มาจากอะไรครับอันนี้มาจากการใช้รากฐานที่ไม่ถึงชั้นดินดานนะ เพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนเก่านะครับเมื่อก่อนยังไม่มีไมโครไพล์จะใช้เข็มเสาเข็มเจาะก็ไม่เหมาะก็เลยต้องใช้เป็นพวกเสาเข็มสั้นก็คือเสาเข็มหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับคำนวณแล้วเนี่ยเสาเข็มสามารถรับน้ำหนักได้แต่ต้องแยกกันนะครับระหว่างการรับน้ำหนักกับการทรุดตัวคำนวณว่าเสาเข็มหนึ่งต้นรับน้ำหนักได้กี่ร้อยโลกี่ตันแต่เสาเป็นเสาเข็มสั้นไงครับยังอยู่บนชั้นดินเหลวอยู่มันก็สามารถทรุดได้อยู่ดีอ่ะเดี๋ยวมาดูโซนนี้กัน ตรงด้านนู้นน้องกำลังทำการตอกอยู่ที่นี่ใช้เครื่องยนต์นะครับเสียงก็จะดังนิดนึงขยับมาดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้น้องกำลังทำการติดตั้งเลยเสาเข็มจะแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าเสาเข็มที่เนี่ยจะใช้เป็นเสาเข็มคอนกรีตอัดแรงซึ่งถ้าเป็นคอนกรีตอัดแรงของเราเนี่ยเราจะใช้ความยาวอยู่ที่สองเมตรนะครับพอสองเมตรเนี่ยความสูงของตัวปั้นจั่นเนี่ยก็จะสูงค่อนข้างเยอะนะครับก็สูงสามเมตรห้าสิบ ถามว่าเหมาะกับอะไรเหมาะกับพื้นที่นะครับที่มีความกว้างนะครับอย่างเนี้ยกว้างสองเมตรห้าสิบขึ้นไปนะฮะที่นี่คือสองเมตรแปดสิบนะครับก็เวลาใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับใช้เครื่องจักรที่มีความสูงสูงได้แล้วก็ใช้เสาเข็มที่มีขนาดความยาวสองเมตรได้ก็ประหยัดไปอีกแบบนึงแต่ถามในเรื่องของการรับน้ำหนักเนี่ยตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ความสามารถพิเศษของเสาเข็มอย่างเช่นที่เป็นเสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กแบบหนาขนาดมอกเนี่ยก็สามารถใช้คอนกรีตอัดแรงได้ตรงนี้ก็จะอยู่ที่สภาพไซต์งานของคุณลูกค้าครับ ระหว่างเชื่อมต่อเสาเข็มนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับทีมงานทำการติดตั้งอยู่นะครับไป น้องเดชสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้น้องเดชนะครับหัวหน้าทีมที่ทำการติดตั้งนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมน้องเดชครับ ใช้งานนี้ติดปัญหาอะไรไหม
ไม่ติดครับผม
ไม่ติด
ฝนตกอย่างเดียวครับ
ฝนตกอย่างเดียวโอ้ตายแล้ว
ฝนตกมันทำงานค่อนข้างอันตรายครับ
มันอันตรายใช่ไหมมันอันตรายยังไงบ้างครับเวลาฝนตก
ครับผม ก็ ถ้าเครื่องเปียกมันอาจจะลื่น ลื่นครับ
อ๋อหมายถึงไอ้ตัวเบรกเหรอครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับคือปกติแล้วเนี่ย ฝนตกเราก็ทำงานได้แต่มันอันตราย
ได้ครับผม ครับ
หนึ่งเลยคือผ้าคลัตช์เบรกที่ทำการเบรกเวลาตอกตุ้มตอกนะครับเวลาตุ้มขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับมันจะลื่นครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟดูดครับ
ไฟดูดใช่ไหม
ครับผม
แล้วจริงๆแล้วที่เนี่ยลูกค้าทำการติดตั้งเสาเข็มจำนวนกี่ต้นครับตอนแรก
ชุดแรกมันสิบสองต้นครับผม แล้วก็เพิ่มอีกเก้าต้น
เพิ่ม เพิ่มอีกเก้าต้น
ครับผม
โอ้โหแล้วพอเพิ่มเก้าต้นแล้วรู้สึกไงครับ
ดีใจครับผม ได้
ดีใจ
ได้เงินเพิ่มครับ
ได้เงินเพิ่ม
ครับผม
โอเคครับแล้วถามนิดนึงเพราะว่าปกติเนี่ยของเราจะใช้เสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กกัน
ครับผม
ไซต์งานนี้ เป็นคอนกรีตอัดแรง
ใช่ครับ
ต่างกันไหมครับ
เล็กก็ใหญ่ครับ เส้นเล็ก แต่มัน มันก็แข็งแรงนะครับปูน
มันแข็งแรงเหมือนกันใช่แต่เรื่องของความรู้สึกเนี่ยรู้สึกว่าเหล็กจะ
ครับผม
work กว่า
ครับ กว่า
เหล็กเยอะกว่านะครับจริงๆแล้วก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะใช้ เขาในคุณสมบัติอะไรนะครับในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยใกล้เคียงกันเพราะการรับน้ำหนักมันอยู่ที่หน้าตัดเสาเข็มนะครับ ที่บอกว่าหน้าตัดเสาเข็มยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณมากครับน้องเดช
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับเมื่อสักครู่นี้นะที่ผมพูดถึงเรื่องของความหนาของหน้าตัดเสาเข็มนะครับมีความสำคัญยังไงนะครับอ่ะมาดูหน้าตัดตรงนี้ก่อนนะครับหน้าตัดตรงนี้เป็นหน้าหน้าตัดขนาดมอกนะครับคือหน้าตัดมอกเลยต่างกับเสาเข็มมอกตรงที่ไม่มีคอร่าคอร่าคือตัวเหล็กที่หุ้มตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอารูปเทียบให้ดูอีกอันหนึ่งนะอันนี้คือหน้าตัดที่เป็นคอร่านะครับตรงนี้คือเป็นมอกกับไม่มอกในส่วนของ หน้าตัดนะครับเสาเข็มเนี่ยถ้าเป็นแบบหนาแบบบางอ่ะผมขึ้นรูปให้ดูเลยตรงนี้ อ่ะเห็นไหมนะครับนี่คือความแตกต่างกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราก็อาจจะคุยเรื่องของรายละเอียดของโครงสร้างซะมากกว่าอย่างเช่นเสาเข็มข้างในนะครับของเราเป็น เหล็กสิบสองนะครับแต่จริงๆแล้วตัวหน้าตัดเสาเข็มเล็กนิดเดียวเองนะครับบอกว่าเพจหนานะครับเพจหนาหกมิลห้ามิลหกมิลจริงๆแล้วหน้าตัดเล็กนิดเดียวเองจริงๆ เหล็กที่ต้องหนาเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือไป support ของตัวหน้าตัดเสาเข็มไม่ให้มันปริแตกเยอะแต่ปัญหาก็ยังปริแตกเยอะนะครับหรือตัวเพจหนาๆเนี่ยเราทำให้มันหนาเพื่อไม่ให้หน้าตัดของตัวเสาเข็มที่บางเนี่ยมันแตกง่ายนะครับกลับกลายว่าพอเราไปชูเรื่องของความหนาของเสาเข็มไปชูเรื่องความหนาของเพจเสาเข็มนะครับไปชูเรื่องความหนาของเหล็กข้างในแต่ไม่ได้ชูในเรื่องของความหนาของเนื้อคอนกรีตที่เป็นหน้าตัดในการรับน้ำหนักจริงๆที่มีความจำเป็นเนี่ย ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าจะเสียสิทธิ์มันน่าเสียดายนะครับที่เราไปเสียโอกาสนะครับในเรื่องของความสามารถในการรับน้ำหนักเสาเข็มนะครับตรงนี้นะฮะต่างกันห้าร้อยพันหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว ในการรับน้ำหนักในความสามารถของการรับน้ำหนักเนี่ยต่างกันเยอะมากครับ อ่ะเดี๋ยวนิดนึงนะครับเดี๋ยวก้มลงมานี่นิดนึง ก่อนกลับนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าที่นี่คอนกรีตเสริมเหล็กมันเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วคุณลูกค้านะครับถ้าไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของโครงสร้างเสาเข็มคุณลูกค้าจะไม่รู้เลยนะครับว่า ไอ สิบแปด เนี่ยที่เหมือนกันเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับอย่างตรงนี้นะที่นี่ใช้คอนกรีตอัดแรงนะครับราคาก็จะถูกกว่าเสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กนะคอนกรีตอัดแรงคือตรงนี้ฮะลวด อ่าเป็นลวดเป็นลวด พี ซี วาย ลวดอัดแรงนั่นเองนะบางคนก็เรียกเป็นเหล็กเป็น เป็นเส้นเล็กๆสี่มิลนะครับนี่คือคอนกรีตอัดแรงถ้าเป็นเสริมเหล็กตรงนี้เลย อ่าตามนี้นะครับก็จะมีโครงสร้างเหล็กภายในซึ่งมันจะต่างกันนะถามว่าในความเหมาะสมในการเป็นไมโครไพล์เนี่ยจริงๆแล้วควรจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเสาเข็มสั้นๆใช้เป็นโครงสร้างเสริมเหล็ก การปริแตกของคอนกรีตจะน้อยกว่านะการหลุดของเพจนะครับก็จะน้อยกว่านะครับทำให้เวลาการติดตั้งเนี่ยโอกาสที่เสาเข็มจะ fail ในขณะการตอกเนี่ยมีน้อยกว่านี่คือความเหมาะสมระหว่างคอนกรีตอัดแรงกับคอนกรีตเสริมเหล็กนี่คือความสำคัญของตัวเสาเข็มนะครับแล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งคือตัวเพจเสาเข็ม ง่ายๆเลยคุณลูกค้าจะรู้ว่าเสาเข็มที่คุณลูกค้าใช้เนี่ยเป็นเสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กหรือคอนกรีตคอนกรีตอัดแรงครับดูที่เพจเสาเข็มดูยังไง ถ้าเพจมีเหล็กอยู่ด้านที่หัวนะครับ เป็นเป็นหนาๆเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้คือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แต่ถ้าเพจที่มีลวดเล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับตามคลิปที่เราให้ดูเนี่ยนะฮะ ตรงนี้คือคอนกรีตอัดแรงนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แล้วก็อย่าให้ใครหลอกได้นะครับ ติดปัญหาอะไรนะครับ โทรหาผมได้เลย ใช้งานไม่ใช้งานไม่เป็นไรนะครับ ปรึกษาฟรีสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ Micropile Home Pile by อาทิตย์นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ก็มีด้วย ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ หก สี่ นะครับ แล้วก็ที่ Channel YouTube นะครับ The Home Pile นะครับ ก็ จะมีคลิปยาวๆให้ดูนะครับ ดูแบบจุใจเลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้ แล้วก็สามารถแชร์ได้นะครับ ให้เพื่อนๆคุณที่กำลังสนใจในงานก่อสร้างต่อเติมนะครับ
Okay.
เพื่อกำลังสนใจอยู่เขาจะได้มีความรู้เรื่องของการใช้เสาเข็มนะครับ แล้วก็อย่าลืมทักมาคุยกันใน ไลน์ แอดนะครับ ซึ่งผมเองนะครับ แล้วก็จะมีน้องแอดมินนะครับ ช่วยตอบช่วยให้ความรู้ในเรื่องของงานก่อสร้างครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ